สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องน้ำมันกัน มันมีของแปลกๆเกิดขึ้นวันนี้เหมือนกับว่าน้ำมันเนี่ยมันจะฟื้นคืนชีพละ เหตุการณ์ของน้ำมันของโลกในดูภาพใหญ่ๆ เรามีข้อมูลตั้งแต่ปี 83 93 03 13 ก็ 30 กว่าปีมาแล้วข้อมูลของเรา แต่จริงมีก่อนหน้านั้นแต่ว่ามันไม่ค่อยมีผลอะไรเพราะมันไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวสมัยแรกๆจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เราก็เห็นว่ามันก็ขึ้นไปถึงเท่าไหร่ตรงนี้142 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วก็ลงมาเหลือเท่าไหร่เนี่ย20 กว่า นะฮะ การลงครั้งนี้มันใช้เวลาลงทั้งหมดเนี่ยผ่านมาใน7 ปีกว่าแล้ว นะแล้วการขึ้นครั้งนี้ล่ะ นะ ก็เท่าไหร่ก็27ประมาณ30 ปี รวมการขึ้นกับการลงเนี่ยถ้าจบอันนี้นะ1 2 3 4 5 เป็น C ก็เป็นเวฟ2ก็เป็นเขาเรียก Centurion Wave 2 คือ Centurion Wave ก็คือวงจรของมัน 1 2 3 4 5 ABC เนี่ยมันเกิน100 ปีขึ้นไป ใน Centurion Wave เนี่ยมันก็ประกอบด้วย Super Grand Cycle Wave 1 2 3 เป็น 1 นะแล้วก็ A B รอลง C ตรงนี้ นั้นเราจะเห็นว่าลักษณะของน้ำมันตอนนี้ มันเป็นเวฟ3น่าจะจบเวฟ3และกำลังจะขึ้นเวฟ4ก็เป็น bullish pattern bullish ขึ้นมาประมาณอาจจะถึงประมาณสัก50 55 60 ประมาณนี้อย่างมากก็แถวๆนี้นะแล้วก็น่าจะใช้เวลาประมาณปี 2 ปี หลังจากนั้นก็ลงอีกทีหนึ่ง จาก4ก็ลงเป็น5นะก็คงต่ำ25เนี่ยหรือต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง ก่อนที่จะขึ้นจริงอีกครั้งหนึ่งซะอีกนาน อีกอาจจะเป็น10 ปีในข้างหน้า เพราะฉะนั้นจากภาพอันนี้เราก็เห็นว่า short term ต่อไปเนี่ย น้ำมันน่าจะอยู่ในขาขึ้นแหละ เราไปดูซิมันเป็นยังไงก็ลองขยายดูจาก ใน wave 2ลงมาเนี่ย2ลงมา3ตัวนี้มันมีอะไรเกิดขึ้น มันก็มี pattern ธรรมดาของมัน เห็นไหม pattern ธรรมดาของมันคืออะไรก็คือปกติเนี่ยจะดู bullish divergence หรือ bearish convergence อะไรก็ว่ากันไปมันก็เกิดขึ้น1ครั้ง2ครั้งนะแล้วก็ดู RSI มี peak and trough peak and trough ของ RSI นี่มันตรงกับ wave 3เสมอเนี่ยอย่างขาขึ้นเนี่ย ก็ตรงกับ wave 3 4 5 ขาลงก็3 4 5 ขาขึ้นตรงนี้มันเป็น correction wave เพราะว่า 1 2 มันเป็น correction ก็มีแค่3 sub wave A B C เป็น 3 ก็เลยตรงตรงนี้ ขาลงตรงนี้ก็ตรง wave 3 ตัวจริงของตรงนี้ตัว 4 แล้วก็ลง 1 2 3 4 5 เห็นไหมเพราะฉะนั้น trough RSI เนี่ยตรงกับ 3 เสมอ peak ก็ 3 เสมอ 3ใด 3 1 นี่เป็นลักษณะของ โมเมนตัม ต่อไปตรงนี้เนี่ยเราคิดว่ามันจะจบละ จะจบอย่างน้อยจบ wave 3แล้วขึ้นละนะ คราวนี้มันจะจบได้ยังไง จะจบเราก็ไปดู Dow Theory ที่ว่า เทรนด์มันจะจบสิ้นได้เนี่ย มันต้องมี definitive signal definitive signal ของเราในที่นี้เนี่ยเราก็มักจะหมายถึง Elliott Wave Count ของเราจบตามกระบวนการของ Wave Count ทั้งหมด เกิด bullish divergence เกิด contrary opinion คือเหตุการณ์ซึ่งไม่น่าจะเกิดแต่เกิด เช่นการเกิด big black มีคนขายจำนวนมากในขณะที่ตลาด oversold อะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เกิด candle pattern ให้เราเรียนรู้ เช่นการที่เกิด big black ลงมานะบางครั้งเปิด gap ก่อนจะกลับตัวบางครั้งเกิด doji บางครั้งเกิด แท่งเทียนที่มีไส้ลงยาวๆ ตามมาด้วย big white ตัวนี้ และอาจจะตามด้วย gap อีกอะไรอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเทรนจาก การลงเทรนลงคือ downtrend ไปเป็นขาขึ้น ส่วนขาขึ้นไปเป็นขาลง ก็ในทำนองตรงกันข้ามกันนี้เอง เมื่อเราได้เทรนด์ว่าคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเรามาดูตัวอื่นอีก เราดูสัญญาณ pre buy ของเรา ก็เข้าไปในระบบของเราแล้วติ๊กตรงสัญญาณ pre buy ตัวนี้ว่าเราจะดูตัวนี้ อันนี้เราดูได้ทุกตัวว่าอะไรเกิดเมื่อไหร่ แต่ถ้าใส่หมดทุกตัวมันรกเกินไปวุ่นเกินไป ก็ดูสัญญาณ pre buy เราเห็นว่ามันเกิดสัญญาณ pre buy เรื่อยๆ สัญญาณ pre buy เนี่ยมันเกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่มีความหมาย จนกว่ามันจะเกิดขึ้นหลังจาก bullish divergence อันนี้ แล้วก็อันนี้ถือเป็นอันที่มีความหมายอันเดียว เพราะฉะนั้นสัญญาณมันจะมีทั่วไปหมด แต่เราต้องรู้จักใช้ว่าอันไหนเนี่ยเอามาใช้ได้ อันไหนไม่เอา ในกรณีนี้เนี่ยมันเกิด bullish divergence 2 ครั้ง ครั้งนี้เราก็เสียเงินไป เพราะมันเป็นสัญญาณหลอก แต่สังเกตว่าเสียนิดเดียว ซื้อขายซื้อขาย 2 ครั้งเอง แล้วจบละ นิดเดียวเอง เพราะมัน stop loss ทันที ลักษณะของระบบของชมรมเนี่ยคือว่าเราจะผิดมากกว่าถูก แต่ทุกครั้งที่ผิดเราเป็นอย่างเงี้ย stop ทันทีหมดเลยแล้วจบกัน จบละ แต่ทุกครั้งที่ถูกเราจะ run profit ไปไกลมากทำให้ สถานะของ portfolio ของเราเนี่ยเป็นสถานะที่มีกำไรเสมอ ที่เรามาดูเมื่อการเกิด bullish divergence ครั้งนี้เรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็เกิดอะไรอีกก็เกิดสัญญาณตามมา เช่นว่าในขณะที่ตลาด oversold ลงมาลึกๆแล้วเขาขายกันเสร็จต้องนานแล้ว มันเกิด big black ตรงนี้ใครมาขายตรงนี้อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็มีการ reverse ตรงนี้แต่ไม่มี เสียดายที่ไม่มี doji แต่ก็มี confirm คือตัวนี้คือ big white เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะมันก็เกือบจะเป็นการ confirm แล้ว จะให้สบายใจกว่านี้ก็อาจจะมี doji ตัวไหนมันไม่มีก็แล้วกันไป อาจจะตามมามีตรงแถวๆนี้เรายังไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันค่อนข้างใช้ได้ละแล้วตามมาด้วยอะไร ตามด้วยสัญญาณอันนี้เห็นไหมลูกศรอันนี้ pre buy pre buy อย่างนี้ใช้ได้ นั้นในระบบนี่คืออะไร ในระบบนี่คือว่า เฮ้ยน้ำมันจะขึ้นแล้วทำเล่นไปนะ ที่ลงมา 7 ปีนี่จบแล้วนะ ที่ short กันเอาไว้ออกหมดได้แล้วนะ ไม่เอาแล้วนะเราเริ่มเข้า long position แล้ว ดูในเมืองไทยเป็นยังไง ดูกลุ่มของปตท PTTEP ก็ตามระบบเลยครับ เกิดสัญญาณ buy buy more เห็นไหมฮะ buy more เป็นอย่างนี้นะส่วน pre buy ไม่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ไม่เป็นไรก็ buy กับ buy more เมื่อเกิด buy กับ buy more อย่างนี้ เราจะลงทุนก็แล้วแต่ฝีมือเรา ลงทุนธรรมดาก็ซื้อไป ถ้าเก่งๆหน่อยก็ไปซื้อที่ Single Stock Futures นะ PTTEP เดือน H16 ก็ได้เดือนมีนาคม ก็ buy กับ buy more เห็นไหมครับ ก็ทำตามสัญญาณไปนะ่ะหรือจะลงไปถึง intraday chart ก็ดูสัญญาณเดียวกันนี่แหละ ดู pre buy buy แล้วก็ buy more เหมือนกัน แบ่งการซื้อทำ position sizing ให้เหมาะสม อย่างอันเนี้ยเราbuy signal เนี่ย 56.7 แถวนี้ 56.7 นะครับ buy more ที่ 54 55.4 ทำให้ราคาเฉลี่ยของการซื้อ 2 ครั้งเนี่ยอยู่ที่ 56 56.05 ตอนนี้มันปิดเมื่อวานนี้ที่ 66.5 มีกำไรอยู่ 10.45 บาท เห็นไหมแป๊บเดียวเองเห็นไหมหรือ 18.64%เนี่ยกำไรแป๊บเดียวเอง 18.64%ถ้าเราเทรดใน TFEX Single Stock Futures เราใช้ leverage 10 ต่อ 1 ก็คือเราได้กำไรประมาณ 160 180 กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ภายในระยะเวลาแค่ 2 อาทิตย์เอง นี่แหละครับคือความน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนุกสนานของระบบของชมรม ซึ่งไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องเลยทุกอย่างเนี่ยเป็นการคำนวณทางด้าน กลไกทางการคำนวณทั้งนั้น ตัวปตทเองเป็นยังไงปตทก็เหมือนกันครับ ก็ขึ้นมามันเปลี่ยนเทรนด์ขึ้นมาเห็นไหมเหมือนกันทุกประการ แล้วจากนั้นเราก็ไปเล่นในปตทเดือน H16 เหมือนกัน คือในตลาด TFEX ก็ได้กำไรมากมายเหมือนกัน นอกจากนี้แล้วระบบอย่างนี้นะฮะยังเอามาใช้ได้ใน commodity อื่นๆเยอะแยะ เช่นทองคำอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมตามระบบเป๊ะเลย แล้วก็ได้กำไร ทองคำนี่ในกลุ่มของCDC Talk เราจะบอกให้ซื้อเริ่ม aware ตั้งแต่แถวนี้แหละว่ามันจะเกิดเหตุ เสร็จแล้วพอเกิดสัญญาณ pre buy แถวนี้นะฮะในสัญญาณที่เป็น intraday มันเกิดสัญญาณซื้อเพียบไปหมดละ ทุกคนก็ได้เงินไปในทองคำแล้วก็หลายคนที่ขายหมูไปแล้วนะฮะอันนี้ถ้าทำตามระบบก็ไม่มีอะไร ถ้ามันไม่มี pre buy ก็ไม่ต้องซื้อ มาซื้อที่ buy ตรงนี้แล้ว buy more แถวนี้ แล้วตอนนี้ก็นั่งรับกำไรไปเรื่อยแต่ตอนนี้ต้องเริ่มระวังเพราะมันเกิดสัญญาณ pre sell ตรงนี้นะครับ มันอาจจะเป็น 3 แล้ว 4 แถวนี้แล้วก็ขึ้น 5 แถวๆนี้ขึ้น 5 แล้วจบ แล้วหลังจากนั้นค่อยออกมานั่งดูใหม่ มารอใหม่ รอตอนที่มันลงมาแถว 1,100 แล้วก็เข้าอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นระยะยาวนะฮะ นอกจากทองคำเราก็ดู Bitcoin ได้ ชมรมเราสอนวิชาเกี่ยวกับ Bitcoin ด้วยนะว่ามันคืออะไร มัน Security มันดีกว่าทองคำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใน Bitcoin ก็เกิด bullish divergence นะฮะแล้วเกิดสัญญาณ pre buy และสัญญาณ buy ต่อไปนี้ก็รับเงินทั้งนั้น Bitcoin นี้จะเคลื่อนไหวดีกว่าอย่างอื่นหมดเลยนะครับ ตอนนี้เป็นสิ่งซึ่งเป็นเงินสกุลใหม่ของโลก ใครยังไม่ได้เรียนก็น่าจะขวนขวายมาเรียนซะเพราะมันมีประโยชน์จริง ๆ รู้เขารู้เรารู้ก่อนเขาเนี่ยมันได้ประโยชน์เยอะเลย ไม่มีหรอกครับ เรียนวิชาพวกนี้จบแล้วจะไปเกิดอาการติดดอย อาการขายหมู อาการตกรถไม่มีหรอกครับ มันป้องกันสิ่งเหล่านี้หมดเลยนะฮะแต่ว่าจะรวยไม่รวยนี่ว่ากันด้วยเรื่องอื่นนะครับ เอาว่าไม่มีจนก็แล้วกันนะครับ คอร์สของ CDC 2016 เนี่ยก็เป็นคอร์สของทางชมรมเรา เราสอนปีละครั้งเดียวนะครับ ปีละครั้งเดียวเท่านั้นเอง ปีนี้ก็อาจจะจัดสอนที่เก่าที่โรงแรม รามาการ์เด้นเพราะว่ามันมีที่จอดรถเยอะแยะดี สะดวกสะดวกนะครับ และสถานที่ก็สวยงามดี ก็จะเริ่มสอนเดือนเมษายนไปถึงเดือนตุลาคม ใช้เวลาสอนทั้งหมดก็ถ้าจำไม่ผิดก็ 17 หรือ 18 วันเนี่ยนะครับแล้วก็มันจะเสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดไปอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วก็เสาร์อาทิตย์อีกทีหนึ่งเพื่อทำการบ้านเพื่อทำ revise บทเรียนอะไรไปเรื่อยๆอย่าลืมนะครับ มาเข้าเรียนกับเราซะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว อย่าพลาดอีกนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว เรียนให้รู้ซะจะได้รู้ว่าการเทรดมันยากขนาดไหน จะได้เลิกฝันหวานว่าโอ้ยจะเข้ามาร่ำรวยเพราะเทรดแล้วมาถึงก็เป็นเหยื่อเขาเปล่าเสียเงินเปล่าๆจะได้เลิกเป็นแมงเม่า เลิกขายหมู เลิกตกรถ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ส่วน ไม่ขาดทุนแล้วใครจะกำไรแค่ไหนนี่ไปว่ากันอีกทีนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะได้เจอพวกเราหลายๆคนใน CDC 2016 ก็ขอให้โชคดีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ